สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะกับช่องแอ๋ว ชาแนลเนาะจ้ะเนาะ แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะที่เขามาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนาะจ้ะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเนาะจ้ะเนาะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้ะเพื่อนทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเป็นลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP งวดประจำวันที่ 28 เดือน 7 2564 เนาะจ้ะก่อนอื่นคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง มาเบิ่งผลวันที่ 27 เนาะจ้ะ27ลาวสตาร์ลาวสตาร์747เนาะจ้ะ3ตัวเนาะ747 747กับบ่มีเนาะจ้ะเนาะมีแต่94ก็หลุดไปเนาะจ้ะส่วนในตารางวันมีเนาะจ้ะ47เนาะ7447เนาะจ้ะ16 16กับบ่มีเนาะจ้ะเนาะหลุดไปเนาะลาว VIP ลาว VIP 603เนาะจ้ะ603ก็เข้าตัวเด่น0รูดวิ่ง0ตัวเจาะเนาะจ้ะ03ตรงๆเนาะตัวที่แอดขีดเส้นให้พอดีเลยเนาะจ้ะตัวเน้นเนาะ03 06 06กับตัวจอบ่มีเนาะจ้ะมีแต่02 03 09เนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะจ้ะลาวสตาร์ VIP 412เข้าตัวเด่นเนาะจ้ะเด่นรูดวิ่งเนาะจ้ะเนาะ12นี่ก็หลุดเนาะจ้ะเพราะว่าบ่มีตัวจอเนาะถ้ามี21ก็จะได้เป็นตัวกลับอยู่เนาะจ้ะส่วน3ในตารางก็มีเนาะจ้ะเนาะ3 03 02 02ก็เข้าตัวเจาะพอดีเลยเนาะจ้ะตรงๆเนาะเข้าตัวเด่น2รูดวิ่ง2เนาะจ้ะสรุปเนาะจ้ะสรุปกับเข้าลาว VIP เนาะจ้ะ03เนาะแล้วก็ลาวสตาร์ VIP 02เด่น2 0รูดวิ่ง2 0เนาะจ้ะส่วนในตารางก็มี4มี7มี3เนาะ4 7ก็มาจับในนี้ก็จะได้คือกันเนาะจ้ะถ้ามีตัวมักตัวชอบแอดก็บอกให้มาจับในนี้เนาะเพื่อมีผู้มักผู้ชอบในตารางวันเนาะจ้ะเดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่28เนาะจ้ะก็ยินดีกับผู้โชคดีเนาะจ้ะวันที่28ลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสตาร์วีไอพี ส่วนเลขในกำลังวันเนาะจ้ะ 0 07 91 เนาะจ้ะ เผื่อมีผู้มักผู้ชอบในนี่ก็จับไปรูดไปวิ่งก็ได้เนาะจ้ะ หรือว่าจะจับคู่ในนี่ หรือว่าจะเอาตัวเด่นมาจับก็ได้เนาะจ้ะ ก็พิจารณาเอาเนาะจ้ะ เผื่อมีผู้มักเนาะ ส่วนตัวเด่น 2 3 6 ฟัน ฟัน 2 รูดวิ่ง 3 6 รอบที่แล้วตัวฟันบ่มาเนาะจ้ะ มาแต่ตัวรูดกับตัววิ่งเนาะ สายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะ ส่วนเด่น 2 ก็จะเป็น 22 24 26 3 32 34 36 ตัวเจาะก็อาจจะเข้ายากแน่เนาะจ้ะเนาะ ตัวเจาะ เพราะว่าเฮาให้เลขหน่อยตัวเนาะจ้ะ อาจจะเจาะบ่เข้า อาจจะไปเข้ารูดวิ่งเนาะจ้ะ สายรูดสายวิ่งก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ อย่าลืมไปกลับเนาะจ้ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ไปกลับ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่แอดมักให้เนาะจ้ะ เทื่อมีมักตรงกันเนาะ 22 34 60 เนาะจ้ะ ถ้ามักก็แคปไว้เนาะจ้ะ ถ้าบ่มักก็ผ่าน แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิรับชมเนาะจ้ะ ก่อนที่จะพิจารณาเอาไปแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณก่อนเนาะจ้ะเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะ สุดท้ายก็ก่อนที่สิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภ ร่ำๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนเนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ